โมแฟนเก่าบอสย้อนทริปญี่ปุ่นเจอโยงลำไยบอสตอบกลับแซ่บก่อนโพสต์หาย โมแฟนเก่าบอสย้อนทริปญี่ปุ่นตรงทริปล่าสุดลำไยบอสเจอดราม่าโยงตอบกลับแซ่บก่อนโพสต์ทั้งเฟซบุ๊กหายปริศนา จากกรณีทริปญี่ปุ่นล่าสุดลำไยไหทองคำไปเที่ยวพักผ่อนพร้อมเพื่อนนักร้องแดนเซอร์ พร้อมทั้งไปฉลองวันเกิดตัวเองด้วยโดยมีบอสเอหวานร่วมทริป ท่ามกลางความฟินของ เอฟ ซี ลำไยบอส แคปโมเมนต์ของทั้งคู่ในสถานที่ต่างๆ แดนประดิบมาแชร์ฟินตามกันในโซเชียล ขณะที่โมเจ้าของเพจโมนิซิก้าฟ้าฟื้น อดีตแฟนสาวของบอสเคลื่อนไหว โพสต์ถึงทริปญี่ปุ่นเมื่อสองปีก่อนว่ารู้แจ้งเตือนว่าวันนี้เมื่อสองปีที่แล้วไปเที่ยวญี่ปุ่น โมเป็นคนเที่ยวแล้วกลับมาไม่ค่อยดูรูป ไม่ค่อยลงอะไร แต่รอบนี้เออดูซะหน่อย จนเพิ่งสังเกตว่าตอนไปศาลเจ้าวัดสถานที่ทางประวัติศาสตร์จะถ่ายรูปยกมือไหว้ทำไมขำ ตอนนี้ทำให้มีคอมเมนต์ต่างๆนานา เมื่อมีคอมเมนต์โยงไปถึงทริปญี่ปุ่นของสาวลำไยล่าสุดด้วย ซึ่งก็มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ก็มาโพสต์ตอนเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน ก็ต้องมีคนโยงบ้างแหละ ซึ่งสาวโมก็คอมเมนต์ตอบด้วยทันทีว่า ตื่นเช้ามาต้องทราบไหมคะว่าใครไปเที่ยวไหนบ้าง ก่อนโพสต์ดังกล่าว และบัญชีเฟซบุ๊กส่วนตัวของสาวโมจะหายปริศนา ลักษณะเหมือนมีการล็อกโปรไฟล์ด้วย ทำเอามีดราม่าพูดถึงเรื่องนี้กันจนได้ ขอบคุณข่าวสดค่ะ